สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้ Zoom เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเรียนออนไลน์สำหรับเด็กนะคะ ก่อนอื่นครูเลจะให้ผู้ปกครองลงชื่อเข้าใช้ก่อนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ ผู้ปกครองสามารถโหลดใน App Store หรือสำหรับผู้ปกครองที่ใช้ Android ก็เข้าไปโหลดใน Play Store ค่ะ ของคุณครูเป็น Apple ก็เข้าไปที่ App Store ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Zoom ZOOM เพื่อใช้ในการค้นหานะคะ เสร็จแล้วก็จะมีกดรับหรือคำว่าติดตั้ง หรือเป็นรูปก้อนเมฆแบบนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zoom ไว้บนมือถือแล้วค่ะ สำหรับวิธีการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ให้ผู้ปกครองกดไปที่แอปพลิเคชันที่ได้โหลดไว้ค่ะ จากนั้นเราจะทำการเข้าสู่ระบบค่ะ กด Sign In ค่ะ ในนี้ก็สามารถเลือกเข้าสู่ระบบได้หลากหลายทั้ง Facebook Google Apple ได้เลยนะคะ ตัวอย่างครูเลจะเข้าสู่ระบบโดย Facebook ของคุณครูค่ะ กดดำเนินการต่อค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ กดอนุญาตค่ะ กดตกลงค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ได้แล้วนะคะ ที่การเข้าสู่ระบบโดยใช้ Google นะคะ กดไปที่แอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ จากนั้น Sign In เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ทีนี้คุณครูจะเลือกเป็น Google นะคะ กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีบัญชีให้ครูเลเลือก ครูเลเคยเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลนี้แล้ว ครูเลก็สามารถใช้อีเมลนี้ในการเข้าสู่ระบบได้ค่ะ ครูเลกดไปที่อีเมลนี้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ผู้ปกครองก็สามารถเข้าสู่ระบบโดยใช้ Google ได้เลยนะคะ กดตกลงค่ะ
สำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองในการโหลดแอปพลิเคชัน Zoom และการเข้าสู่ระบบ Zoom นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ